ถ้าถ้าถ้าโบแบบนี้นะลุงซึ่งไปยอมเนี่ยแต่เผลอๆตัวก็ได้ตังค์กันเลยนะแค่โบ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 
มันชอบแน่
เออ
อันนี้เอามาจากไหนนะ
บ่อปลาคาร์ฟที่เห็นครั้งก่อนเราถมเรียบร้อย เอาดินเข้าไปใส่แทน หลังจากที่เราถมไปได้เรียบร้อย ฝนตกดินทรุดค่ะ
ช่วยทำงานจริงๆนะคะ ไม่ได้ แค่ตั้งถ่ายรูปใช่ของง่ายๆแล้วไม่ใช่เงินน้อยๆ ทำได้ไม่นาน พอปล่อยเช่าแล้วก็มีปัญหาโน่นนี่นั่นเลยเราต้องถม เอาเงินฝังดินไปอีก กำลังคนกำลังถมบ้าน neighbor ไม่เสร็จสักทีหนึ่ง มีนู่นนี่ให้ทำตลอด เมื่อวานเอาบ่อปลาออก วันนี้ ยกปลาให้เพื่อนบ้านไปละ แล้วก็มาถมบ่อปลาอีก วันนี้พี่กำลังถมบ่อ คนเขากำลังทำงานกันอยู่ค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตก หลังจากที่เราทำ <laughs> ถม เรียบร้อย แล้วฝนก็ตก นะคะ
เสร็จสิ้นสวยงามเหมือนเดิมค่ะ